It's my life, it's now or never.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะตันเจนินจากับช่องสอนอสลึงนะฮะรอบนี้เรามาจัดกันนะกับเกม Perseus อุส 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 นะฮะไม่รู้ว่าฮะรอบนี้จะเจ๋งแจ๋วหรือเปล่านะสำหรับ Perseus ของเรานะขอให้ได้ดีได้เดือดได้เด็ดได้ดวงก้อนละกันนะสำหรับช่วงแรกนี้ผมก็จะเปิดที่ bet หนึ่งร้อยดีหรือไม่นะหรือว่าจะเปิดเป็น bet สองร้อยดีผมว่า bet สองร้อยน่าจะมีแววเว้ยอ่าเปิดสูงไว้ก่อนนะเผื่อมันเข้าดีในช่วงต้นเกมนะเราจะได้ไม่ต้องเสียเสียใจอะไรทีหลังนะฮะ <laughs> สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่แวะเวียนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องสอนอสลึงด้วยนะครับมันมันเฮงรวยๆกันทุกท่านทุกคนละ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 สาธุละ จัดไปเจียมเจียม โป๊ะมะบึมบัม แผนของผมก็คือ ช่วงต้นเกมมันเปิด bet สองร้อยไปก่อนนะแล้วก็จะ ยัดต่อที่ bet สี่ร้อยนะแต่ว่า bet สี่ร้อยนี่ผมจะดูเชิงเกมก่อน ถ้าเชิงมาดีหน่อยก็ อาจจะยัดเร็วหน่อยนะแต่ถ้าเชิงมันแบบนิ่งๆนิ่มๆไปก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะผู้ชมฮะแล้วแต่อาจจะวิ่งเป็น bet พันก็เป็นได้นะอยู่ที่สถานการณ์เกมก็แล้วกัน โบะบะบึมบัมโบะบะบึมบัม จัดมาแล้วลูกพี่ เกียดมาแล้วที่เจจะย่องไปก่อนเลยหนึ่งที อีกที อีกทีใด อีกทีใด จัดไป ไหลๆลื่นๆไปก่อนนะฮะ มาอะไรแล้วพี่เอ๋ย มาแล้วลูกพี่เอ๋ย นิ่งๆกันไว้ก่อนลูกพี่ ค่อยว่าค่อยเป็นค่อยไป จัดไปคิว เบาๆไปนะช่วงแรกนะฮะ อืมกลับกลายว่าช่วงแรกไม่แตกเฉย <laughs> เออนี่มันผิดแผนไปแล้วนะพวก แม่สถานการณ์แบบนี้นี่ผม ผมว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนักสักเท่าไหร่แล้วนะ เจียดมานี้คูณห้าไปหนึ่งครั้งฮะ ขอหน่อยขอหน่อยนะแวะแวะมาสักทีรอบนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยฮะอยากจะให้มันเข้าฟรีสักที <laughs> เอ้ย เปิดสองช่องฮะเปิดสองช่องแบบนี้โอกาสมีโอกาสดีโอกาสได้มัฟก็ให้โอ้โหแต่ว่าคงไม่ได้โอกาสนั้นคุณไม่ได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ นะ จัดเอเรียงเป็นแถบๆเรียงเป็นตับๆนะฮะแต่ตัวคูณยังไม่มี ก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะ ใครอยากดูเกมไหนอยากได้เกมไหนก็ขอมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูแบบแจ่มๆนะสำหรับเกมหลายๆเกมที่ท่านผู้ชมอยากจะรับชมรับฟังกันนะ โบ๊ะบะคูณห้าเข้าไปหนึ่งทีสวยงามตาม A ไปอีกหนึ่งดอกสองร้อยยัดต่อไปเลยลูกพี่เอ๋ยเอ้ย ทรงมันพอจะได้อยู่เฮ้ย ทรงมันพอดีพอมีเจจะย่องไป ไหลไปเลยลูกพี่เอ๋ย จัดไป จัดเจย่องไปหนึ่งครั้งฮะ สวยงามสีเคมาดอกนี้คูณสี่เข้าให้แต่ว่าตัวคอมโบต่อไม่มีนะ อืม ก็เลยอาจจะเงาเงาหน่อย ไปเลย ไปเลยพวก ไปเลยพวกมาเลยพวก ดีงามพระรามสิบ ไหลงมาหนึ่งทีคูณห้า จัดไปแบบเบาๆฮะนิ่มๆนิ่งๆอ่าใจเย็นๆไว้ก่อนถ้าตกลงสี่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมดันขึ้นเป็น bet สี่ร้อยแน่นอนนะฮะ bet สี่ร้อยต้องมา คือทรงอย่างนี้จริงๆมันดันขึ้นเป็น bet พันได้นะฮะแต่ว่ามันอาจจะเสี่ยงเกินไปนะถ้ายอมรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะมีอ่ะแล้วช่องเปิดให้อูแอได้ลงจังหวะนี้เปิดมาสามฮะต้องมีสักช่องบ้างเหรอวะ ต้องมีสักช่องบ้างโอ้โหก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะท่านผู้ชมฮะ อืมกลาย <laughs> กลายเป็นว่าอูแอลงยากไปแล้วสงสัยเกม Perseus นะมันจะหมดยุคของมันแล้วนะ อยู่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะฮะสำหรับเกมนี้ มีบ้างไม่มีมั่ง มังมี่ไม่มังมี่ฮะ จัดไปเลยลูกพี่เอ๋ย เจียดมาเลยลูกพี่เอ๋ย กำลังดีกำลังเดือดฮะลงมา โอ้โหตัวเติมตัวเติมไม่มีได้นิดหน่อยก็เอา นิดๆหน่อยๆผมก็เอาอะครับ อะไรก็อะไรจังหวะนี้ มาให้อัวหน่อยเซ มาให้อัวได้เซซมหน่อยเสีย โบ๊ะบาคิวไป เดี๋ยวอ้าวยังยัง ยังไม่ได้เดือดฮะ ยังไม่ได้เด็ดยังไม่ได้ดวงเท่าไหร่ อีกที ลูกพี่เอ๋ยอย่างนั้นละดีงามฮะ ทรงอย่างนี้นะผมว่ามีโอกาส มีโอกาส bet พันพอจะได้อยู่แต่มันอาจจะ หมดเร็วเกินไปนะฮะผมขอยัดเป็น bet สี่ร้อยดีกว่านะสี่ร้อยผมจะเริ่มที่ auto สามสิบก่อนนะเผื่อจะมี free game เข้ามาบ้างอะไรบ้างจักแหน่ จักหน่อยเนี่ยเด้อ มา บึมบั่มมาเลยลูกพี่ บึมบัมมาเลยลูกพี่เอ๋ย ขออีกหน่อย เอ ไป สวยงาม ยัดเข้าให้ ใส่ combo combo คอมจอย enjoy กับผม มาเด้ มา มาเลย ดีงามพระรามสิบ ดีงามพระรามสิบ สามห้า สามสาม เอาเรื่องฮะ จังหวะนี้ผมเริ่มมาแล้วฮะ เริ่มมาแล้ว bet สี่ร้อย โอ้โห ไม่น่าทักเลยกูหยุดอีกแล้ว <laughs> เออ สังเกตดูทักทีไรนี่หยุดทุกทีนะ มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ก็ไม่สวยดิครับลูกพี่ แบบนี้ก็ไม่สวย เอาอีกทีดี จัดมาเจียมเจียม อ้าว โอ้โห พลาด พลาด ช่องสามพลาดไป เออ ถ้าช่องสามมานะเบิ่มแน่นอนนะเมื่อกี้ คอมโบกำลังเริ่มดี โอ้โห แล้วผมมันสุดจัดเลยจริงๆ เอาเรื่อง เอาเหลืองแน่ เอาเหลืองแน่จักหน่อย จัดไปลงไหมาดอกนี้ แต่ว่าจังหวะคอมโบ มีคิวเข้ามาอีกหนึ่งทีแล้วคูณไปเก้าแล้วลงเหรียญมาช่องสามโอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แบบนี้มันไม่สวยเลยนะลูกพี่ อี ไม่เฟี้ยวเลย จัดมาอีกดีดิ จัดมาอีกทีดิ คูณสิบสองโอ้โห combo ผมไม่ก็มีไปเติมอีกแล้ววะไอ้ combo ไม่ไปเติมอีกแล้วเว้ยไอ้ลงไหหมูถ้าหายได้ดอกดอก combo นี้จะดีมากเลยนะผู้ชม เออโอเคเบ bet สี่ร้อยหมดไปแล้วนะสำหรับ auto สามสิบนะผมใส่ใส่เป็น auto ห้าสิบต่อเลยแล้วกันนะสำหรับ bet สี่ร้อยนะจริงๆ bet พันมันยังขึ้นไม่ได้ถ้าตกลงไปสามอ่ะผมจะวิ่งเป็น bet พัน auto สามสิบเอ้ย กดเองดีกว่าว่ะกดเองน่าจะเฟี้ยวพอตัว จัดไปเรื่อยๆไหลๆ จัดไปเรื่อยๆไหลๆไปเลย อีอ้าวช่องเปิดแต่ว่าฮะแต่ว่าคิดไปเองว่ามันจะเข้า เออ bet สี่ร้อยเริ่มไม่เฟี้ยวแล้วนะไหลลงเรื่อยๆเลยนะจังหวะนี้อืมถ้ามี combo คอมจอยอีกสักดอกหนึ่งอะ ถ้ามีอีกสักดอกหนึ่งนี่เฟี้ยวกว่านี้มากๆเลย มันยากอยู่นะท่านผู้ชมฮะ อืม อีกที จัดไป เจียมเจียมมา เจียมเจียมมาเจไหลโอ้โหแล้วคอมโบดอกนี้ถ้ามีถ้ามีจะดีมากเลยฮะนี่เป็นไงแล้วคูณสิบของผมอะ เออแต่แต่หายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะจังหวะนี้ แม่คิดว่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผามากกว่านี้ เอาดิ เอาดิและแล้วจังหวะคูณก็มาอีกแล้วฮะแต่ว่าคอมโบได้เป็นหงเป็นไหก็ดีเจย่องมาช่องสามมาเจมาเอ้ยเอาอีกแล้ว มังเอาอีกแล้วทำมือสวม เอ้ย อีกทีอีกทีดี อีกทีดี เอไปคิวมาช่องสอง เอไปอีกหนึ่งทีโหแต่ตัวคูณไม่มีเว้ยรอบนี้ รอบนี้ไม่ได้ตัวคูณเลยเว้ย มันไม่ได้อะไรเลย อย่างนี้มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ จัดไปฉายไลคอมโบ เอนจงเอนจอยสองร้อยมา ยัดเข้าให้ แต่ เอาไปเอามาแล้วรู้สึกไหลลงเรื่อยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะรอบนี้เออถ้าเกิดมันไม่ไหวมันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้องยอมฮะ แม่ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะฮะ หลังจากหมดออโต้รอบนี้ไปแล้วอาจจะไม่มีอะไรมาเลยก็ว่าได้ แต่ว่านะช่วงจังหวะหมดออโต้ผมว่า จังหวะขึ้น bet พันนี่แหละตัวพลิกเกม คือถ้ามาก็มาแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยนะแต่ถ้าไม่มาก็คือเงียบกริบเลยนะ <laughs> เหงาอ่ะเหงาอ่ะมีมีความเหงาเกิดขึ้นแน่นอนนะถ้าเกิดว่ามันไม่มาอ่ะนะคูณหกก็ให้ แหมแต่ดูจากทรงแล้วฮะ จังหวะนี้กำลังกำลังเลยเหรอกำลังมาดีมีดา ไปเลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ ดีงามคูณห้ามามีคอมโบต่อเอ้ยเบิ่มเบิ่มคือลือนะ อีกที อีกทีดิ อีกทีดิมาแล้วเว้ยแหวผมมาแล้วครับผู้ชม แหวผมมาแล้วฮะ สิ่งที่รอคอย จะเป็นดั่งใจหวังหรือไม่เปิดคิวมาก่อนหนึ่งทีแต่ตัวคูณยังไม่มีมาเลยฮะ แม่ เบ็ด หมุนแรกผ่านไปหมุนที่สองมาได้คูณห้ามาหน่อยนึง และจังหวะนี้และ แล้วจังหวะนี้คูณห้าก็ได้ทำงานทำการสักทีฮะ มีคูณสี่เติมเข้ามาอีกหน่อยนึงหายลงมาช่องสองสวยงามไม่ลง <laughs> อีเวงไอ้ เฮ้ยจะมาให้หน่อยก็ไม่ได้ปะโถ และลงเหรียญคูณเก้าเข้าไปดีครับเดือดดาลงานสร้างเดือดดาลงานสร้างมาแล้ว รับไปเป็นรางวัลก้อนโตก่อนเลยหนึ่งทีบางทีจบรอบนี้ก็อาจจะอยู่ตัวได้นะท่านผู้ชมฮะ เออทรงคือทรงมันได้ไง ทรงมันได้จัดเลยแต่หลังจากนี้จะมีอะไรมาอีกหรือเปล่ายังไม่ยังไม่รู้เลยไง เออยังไม่รู้เหลืองเลยนะ ไปดิเงียบอย่างเงียบนานลูกพี่ใจคอผมไม่ค่อยจะดีจังหวะนี้อยู่ที่คูณสิบเจ็ดนะฮะคูณสิบเจ็ดก็ต้องเอางานเอาการอยู่บ้างแล้ววะ สี่หมุนสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ฮะตัวทำเกมของเราจะมีอีกมีดีอีอะไรอีกหรือไม่อย่างไรจัดไปหายลงมาอีกหนึ่งทีคูณสามตอนนี้คูณไปเป็นยี่สิบแล้วนะท่านผู้ชมฮะ มาเด้ มาเด้ กะกลัวที่ไหนครับไป อย่าว่าบ่อยดิ <laughs> อย่าว่าบ่อยดิพี่น้ำผมเริ่มจะหมดแล้วนะเอาอีกหนึ่งทีหนึ่งครั้งฮะจังหวะนี้นี่คูณยี่สิบห้าเขาให้คูณยี่สิบแปดมาแล้วฮะหมุนสุดท้ายผมขอเดือดๆกว่านี้หน่อยนะลูกพี่นะ สุดท้ายสุดท้ายเอามาเฉิดฉาย เฉิดฉาย เฉิดฉายฮะเป็นยังไงเราจบสกอร์ไปที่สิบเก้าโอ้โหโคตรอย่างเดือดโคตรอย่างเอาโคตรอย่างเกาโคตรอย่างสุด อ่าโอตาฟรีเกมมาแล้วอะตอนนี้ก็หวังพึ่งแต่ข้างนอกแล้วนะไม่รู้ว่าข้างนอกจะมาตอนไหนนะ เออแต่ผมจะวิ่งเป็นเบ็ดพันนะฮะสำหรับข้างนอกนะ น่าจะเดือดดาลพอตัวนะสำหรับข้างนอก โบ๊ะบ้าไปดีครับอีกหนึ่งที อีกทีดี โอ้ยหมดไปแล้วท่านผู้ชม จังหวะนี้จบลงไปแล้ว เงียบเหงาเลยกู โอเคจังหวะเบ็ดพันผมว่าน่าจะมีแววมีหวังขอซัดด้วยการกดเองไปก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้นะ จัดไปดี จัดไปดีอืมดีงามพระรามสิบ เอาเรื่องอีกหนึ่งที คอมโบคอมใจ แต่วันนี้เทหมดหน้าตักเลยนะฮะมีเท่าไหร่ผมใส่ไม่ยั้งบอกไว้ก่อนเลย นะมีอะไร <laughs> อะไรจะเข้าก็รีบเข้ามานะครับลูกพี่ ผมพร้อมรับอยู่แล้ว มาเลย มาเลย อือ บึมบัมโบ๊ะบะ โบ๊ะบะบึมบัมซัมบงซัมเบ บะลงบะเห เอาอีกทีเด้ เอาอีกทีเด้ไอ้นี่ เค คิว มาหนึ่งทีคูณสิบแปดฮะแต่ว่าคอมโบไม่มีต่อโอ้โห คอมโบให้ผมต่อยก็ไม่ได้ หลังๆมานี่เริ่มเกลือแล้วนะฮะ เริ่มมีความเค็ม จุ แหมจังหวะขัดนี่ดีเหลือเกินขยันขัดกูจริงเลย ขัดแข้งขัดขาได้ดี มีอะไรอีกมือไล่อย่างไร ใส่คอมโบมาเลยแล้วเว้ย ขอขออนุญาตคอมโบคอมจอย ขออนุญาตคอมโบคอมจอย ไป ต่ออีกหนึ่งครั้ง จัดมาดิครับลูกพี่ครับ ไหลเรื่อยๆมาเรียงๆและจังหวะนี้มีโอกาสฮะเบ็ดพันเบ็ดพันต้องได้ต้องดีต้องเดือดต้องโดนโอ้โหและเคตัวเบลเลอร์เลยเอ้ยลงมาขวางทางกูชิบหาย ไม่อยากจะหยาบคายนะฮะ แหมแต่เคพี่ก็ลงมาตัวใหญ่เกินแม่งขวางสองช่องเลย แล้วผมจะเล่นต่อยังไงครับเนี่ย เอาต่อ เอาต่อ เอาหน่อยลูกพี่เอ๋ย เอาหน่อยลูกพี่เอ๋ยมาได้ มาได้มีดาคิวไป ไหลต่อคูณสิบมาดอกนี้ไม่มีตัวเติมอีกแล้วฮะโอ้โหนี่พี่ตั้งใจให้ผมแหกหรือเปล่าครับเนี่ย เออนี่กูวางผิดเกมหรือเปล่าเนี่ย บ้าบอจริงเชียว ลงเหรียญมาไม่มีตัวคูณ เออ จัดไป จัดไปเด้ เจียดไปเด้ อีกทีโอ้โห เริ่มหงอยแล้วกู ทุกวันนี้ผมเริ่มหงอยแล้วนะ แม่ซับเริ่มจาง ทำไมทำไมพี่ไม่อยู่ตั้งแต่ได้ แวะมาสักหนึ่งทีแล้ว ก็มันยังได้ได้ไม่เท่าไหร่เลยอ่ะเออให้ผมหยุดยังไง <laughs> เออ มันต้องสู้ต่อไปนะเผื่อจังหวะพลิกผันมันมีคือถ้ามีมาทีนึงคือคุ้มนะฮะ แต่ถ้าเสียมาทีก็ไม่คุ้มนะ <laughs> เออ ได้ทีละหน่อยฮะแต่เสียทีละเยอะบ้าบอจริงเชียว เหนื่อยใจ เหนื่อยใจที่สุด เหนื่อยใจที่สุดบัฟเขาให้ อีกทีโอ้โหเห็นทรัพย์ที่เหลืออยู่แล้วผมจะสู้ยังไง เออต้องมีจังหวะพลิกผันบ้าง ต้องมีจังหวะพลิกผันกันบ้างและแล้วและแล้ว และแล้วทุนของเราก็หมดลงไป เอ้ยไม่ยอมง่ายๆฮะใครมันจะไปยอมกันโอ้โห ผมไม่ยอมนะฮะแต่เกมดูท่าน่าจะยอม <laughs> ก็ยอม ยอมเลยเกมนี้ไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่าวะ อืมมีเกมอะไรเล่นบ้างวะเนี่ย <laughs> มีเกมอะไรเล่นบ้างวะเนี่ย เกมใหม่ถ้าไปย้ำก็น่าจะน่าจะยับนะฮะมับกอยโอ้ย เกมเลยเกมเลยดอกนี้ นะจบกันแล้วนะสำหรับรอบนี้ท่านผู้ชม หวังว่ารอบหน้าเราจะได้ดีได้เดือดได้เด็ดได้ดวงกันใหม่อีกครั้งนะฮะหวังว่าหวังว่า สำหรับรอบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปช่อง สนสลึงด้วยนะฮะเศร้าๆเหงาๆกันไปขออภัยที่ทำให้ผิดหวังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ประ